คลิปนี้จะเป็นวิธีการโหลดสกินนะครับสำหรับใส่พ่วงแล้วก็ใส่หัวลากนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เรามาที่ใต้คลิปนะครับ คลิปที่เราดูล่าสุดนี้แหละเนาะ ปัจจุบันนะครับแล้วกดเพิ่มเติมนะครับเห็นไหมเห็นคำว่า สิบแปด ชั่วโมงที่แล้วแล้วมีคำว่าเพิ่มเติมไหม หรือว่าไปที่คอมเมนต์ก็ได้นะครับ กดเพิ่มเติมนะครับมันจะมีคำว่า Discord Game กดเข้าไป ถ้าใครที่ยังไม่ได้สมัคร Discord เนี่ยให้เราสมัครก่อนนะครับ มันจะมีวิธีสมัครง่ายอยู่ พอเราสมัครแล้วใช่ไหมให้เรากดตอบรับการเชิญชวนนะครับ ตัวนี้ก็กดข้ามไป เลื่อนลงมานะครับให้สุดให้เราสามารถกดยอมรับได้ต่อไปให้เรากดจุดสามจุดนะครับตรง รถบรรทุกนะครับสีฟ้าเห็นไหมเห็นจุดสามจุดไหมครับ กดไปนะครับเราเลื่อนลงมา กดตรงนี้นะครับแสดงช่องทั้งหมดกดเปิดไว้นะ แล้วแตะที่หน้าจอนะครับ เลื่อนลงมา มันจะมีสกินตรงนี้นะครับ สกินตรงนี้ อันนี้จะเป็นการขอสกินนะครับ ขอสกินให้ผู้เล่นเนี่ยผู้เล่นอื่นทำให้นะครับ ส่วนพวกเนี้ย จะเป็นสกินเลยนะครับสกินให้เราโหลดนะ นี่ก็จะเป็นสกินของพ่วงนะครับ มีสกินรถบรรทุกด้วยนะเนี่ยแต่ละรุ่นนะครับ อยู่ที่เราขับรุ่นไหนเราก็เข้าไปโหลดรุ่นนั้นนะครับมีเยอะแยะมากมายเลยสำหรับใน Discord Game เนาะ เราจะมายกตัวอย่าง พ่วงแล้วกัน เอาเป็น จี ที เอ หก ให้เราแตะค้างไว้นะครับ จากนั้นคำว่าเปิดในเบราว์เซอร์ แล้วแตะค้างไว้นะครับกดดาวน์โหลดรูปภาพ iOS กับ Android อาจจะไม่เหมือนกันเนาะแต่ ก็คล้ายๆกันนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะต้องไปโหลด ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับหัวลากมันจะได้เข้ากัน นะครับเนี่ยนะ ให้เราเลื่อนลงมาตรงนี้นะตรงสกินนะครับเห็นไหมมันจะมีเยอะแยะเลยให้เรากดโหลด เมื่อกี้ผมเห็นมีแจกหัวลากสกินตรงนี้ เป็นตัวรุ่นใหม่นะครับ ทำเหมือนเดิมนะ กดที่รูปนะครับ กดค้างไว้ กดเปิดในเบราว์เซอร์ กดค้างไว้นะครับ แล้วกดดาวน์โหลดรูปภาพ จากนั้นไปที่เกมของเรา ผมจะต้องซื้อรถรุ่นเมื่อกี้ก่อน เป็นรถใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ รุ่น สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ กดปรับแต่ง มาที่ skin นะครับ กด add new skin กด add new skin อีกทีจะไปที่ gallery ภาพของเรานะครับ กดมาแล้วกด load skin กดซื้อไปก่อน จากนั้นเราจะมาซื้อนะครับ พ่วงกัน กดที่ขีดสองขีดนะครับ กดที่พ่วง แต่ที่รถเข็นนะครับสีขาว อันนี้กดปรับแต่งนะครับ กดใส่สกิน แล้วก็ไปที่พ่วงเหมือนเดิมนะครับ กดเลือกพ่วงที่เราจะขนนะครับ กดขับสีแดง โอเคครับ ลองไปเข้า Discord แล้วก็โหลดกันดูเนาะ เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า